เน สา สายัง โส
กับบัดนี้
ขอโทษนะครับ
เจ้าคุณชั้นพระราชยาคม นี่คือพระราชาหลวงพ่อเจริญ และที่สำคัญไป ว่าตีไข่เพราะไข่กระจาย เพราะว่าคนเรามีอายุ
เขาบอกว่าแจกด้านนอกหน่อยครับ เพราะว่าด้านนอกร้อน เดี๋ยวมาอีก เดี๋ยวมาอีก
มีราชทินนามเป็นพระครูสัญญาบัตรที่พระครูสุเทพ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวนะครับ
นี่เปรียญธรรม7ประโยคทำไมถึง ได้เป็นแค่พระครูไม่ใช่นะครับท่านเป็นพระครูแล้วค่อยสอบได้เป็นพระผู้ไม่เคยหยุดการศึกษา กับบัดนี้ พระสงฆ์องค์ประธาน นั่นก็คือพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมวชิรโสพล พระเดชพระคุณหลวงปู่เจ้าคุณศรีจันทร์พุทธรโตผู้เป็นประธานก็จะได้เข้าสู่มณฑลพิธี งานดีสำคัญที่ใจงานยิ่งใหญ่สำคัญที่พระสงฆ์องค์ประธาน พระเดชพระคุณผู้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10หลวงปู่เจ้าคุณศรีจันทร์พุทธรโตจะได้เข้านั่งอย่างที่รับรอง
วันนี้วันที่ 9 กันยายน 2567 นะครับ วันที่ 9 เดือน 9
การถวายการต้อนรับพระสงฆ์รูปสำคัญแห่งวัดพระธาตุหมื่นหินนามว่าท่านพระครูสุทธีรานุวัฒน์
เป็นวันมงคลวัน ดีนะครับ
เนี่ย
มีงานพุทธาภิเษกเหรียญรุ่นจงเจริญที่
บุรพาจารย์ วัดพระธาตุหมื่นหินผู้อยู่เบื้องหลัง
วัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ให้การสนับสนุนให้แนวคิดความคิดมาโดยตลอดท่านพระครูสุทธีรานุวัฒน์ราชทินนามผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบึงพระลานชัยวัดหลวงปู่วัดบึง แต่หลวงปู่เจ้าคุณวัดบึงนั่งที่บึงพระลานชัยพระพรหมวชิรโสพล เจ้าคุณชั้นธรรมก็พระธรรมภาวนาวัชรคุณหลวงปู่บุญมา คุณยาพิระโตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค11 เจ้าคุณชั้นราชนี้
ขอโทษนะครับ
มีทั้งหมด5รูป แต่วันนี้มานั่ง4รูปมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชประสิทธิคุณ
ดูทะเบียนรถเดี๋ยว
พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวัชรธรรมโสพล
จะดูทะเบียนรถ
พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชพัฒนาภรณ์
นี่ดูทะเบียนรถนะครับ
พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชสิริวัชรรังสี และพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวัชราวิทยาคม นี่คือพระราชาคณะชั้นล่างทั้ง5รูปที่ได้เมตตา และก็พระราชาคณะชั้นสามัญวิปัสสนาก็ไม่ธรรมดานะครับกว่าจะได้พัดขาว ก็มีท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวชิรญาณวิสิทธิ์วิปัสสนาแล้วก็เจ้าคุณสุริยันพุทธปัญโย แล้วก็มีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวิพัฒน์ วชิราคม หลวงพ่อเจริญธนยุตโตรุ่นจงเจริญต้องมีหลวงพ่อเจริญ และที่สำคัญไปกว่านั้นทำไมถึงปลูกเสกวันจันทร์ก็ด้วยฉายาหลวงปู่สิริจันโท ก็ต้องปลุกเสกวันจันทร์ และรูปสำคัญที่นั่งข้างๆกันของหลวงปู่เฮงหลวงปู่เวิร์น บารมีเฮงมันตายเขาเอาไปทิ้งเขาไม่ตายเนี่ย120 ปียังทิ้งว่าทิ้งเขาเอาไปได้เก่งจะนักหนาเพราะว่าคนเรามีอายุ
เดี๋ยวเอามาให้อีก เขาบอกว่าแจกด้านนอกหน่อยครับเพราะว่าด้านนอกร้อน
เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นสาวกของพระองค์
เขาบอกว่าด้านนอกร้อน
ก็สามารถ ทำได้
<laughs> เดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีก
ก็จะมีอายุวัฒนะมงคลถึง120
<laughs>
ปี เป็นพระพุทธเจ้า
เดี๋ยวมาอีก
ที่จุติไปที่80 ปี
พัดจงเจริญ
หลายรูปอาจารย์โกธัญญะก็120 ปีโอ้ยินดีต้อนรับเฮียบอกท่าพระอาจารย์คุณสุรเดชลิ้มพานิช นะครับและที่สำคัญที่ติดตามนามมงคลเฮียเหม่งมรดกไทย เฮียสุรเดชลิ้มพานิชเป็นผู้สร้างสำเร็จวัชรรังสี
ตอนนี้
หลวงพ่อเจ้าคุณชำนาญอุตมปัญโยวัดสิทธมารามพระรามหลวงจังหวัดปทุมธานี
ศิษยานุศิษย์รอกราบ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ
มีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวัชราวิทยาคมพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระอาจารย์ต้อมประภัสโรแห่งวัดท่าสะแบง
หลวงปู่กำลังจะออกมานะครับ
จังหวัดร้อยเอ็ด มีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวชิรญาณวิเศษหลวงพ่อเจ้าคุณสุริยันโคตปัญโย วัดพุทธวนารามวัดป่าวังน้ำเย็นเมืองสักกศิลาจังหวัดมหาสารคาม มีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพิพัฒน์วชิราคมวิปัสสนาหลวงพ่อเจริญฐานยุตโต รุ่นจงเจริญก็ต้องเป็นหลวงพ่อเจริญ และที่สำคัญพระภาวนาจารย์ก็จะได้เจริญจิตภาวนา และรูปสำคัญจากจังหวัดกาฬสินธุ์หลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ธรรมยุทธ์ท่านพระครูโสพลวินัยวัฒน์หลวงปู่เวิร์นคุเนสโต วัดบัวลำพาโคกเกลือจังหวัดกาฬสินธุ์ จากดินแดนอีสานใต้จังหวัดสุรินทร์หลวงปู่แห่งประภาโส
รอหลวงปู่นะครับ ไปเลย
วัดพัฒนาธรรมารามวัด บ้านด่านข้ามจอมจังหวัดสุรินทร์
หลวงปู่มาแล้วนะครับหลวงปู่สุริยันนะครับ มาก่อนนี้หลวงปู่สุริยันครับ หลวงพ่อสุริยันหลวงปู่สุริยัน
สาธุค่ะสาธุสาธุ
หลวงปู่กำลังจะออกมานะครับ ข้างหน้ามีความเคลื่อนไหวแล้ว ตอนนี้ลมเย็นโชยมา ดู บนท้องฟ้านะครับ ที่วัดพระธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ลูกศิษย์รอกราบหลวงปู่ครับ
สวัสดีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ พระวัชรยานวิสิโตว่าเจ้าคุณสุริยันโกตปัญโย
ลมเย็นสบายมากครับตอนนี้ลมเย็นมามากเลย
ได้ถึงบทที่สี่เป็นที่เรียบร้อยข้าพระพุทธเจ้าสุภามะพันเต
ลมเย็นโชยมา
กล่าวถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุริครับ ผู้ถวายเสียงอันไพเราะนามว่าเต้ธีรศักดิ์ บทเพลงพระไตรศิลา เดิมชื่อประพันธ์ผู้เป็นอาจารย์สลาคุณวุฒิ ประพันธ์ถวายบูชาพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปัจจุบันชาตินามว่าองค์หลวงปู่มหาศิลาภูริจันโท